เริ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โห
วันนี้จะมารีวิว
อะไรครับ
สอนเล่นวิธีปืน
ของเล่นปืนใช่ไหมอันตรายหรือเปล่าลูก
ห้ามยิงใส่หน้ากันห้ามยิงใส่หน้ากันและห้ามเดินใส่หน้ากัน
โอเค ได้มายังไงเนี่ย
รูบิก
โอ้
สกิบดีสกิบดีสกิบดีใครแก้รูบิกมาได้บอกได้
โอเค แล้วนี่น้องธามได้ของเล่นมายังไงลูก น้องทีมด้วย
โน้ต
นอนให้
ตอนนั้นทีมจับได้ตุ๊กตาของผู้หญิงโน้ตก็เลยเอามาให้
อ๋อ ของขวัญปีใหม่ใช่ไหมที่จับฉลากกับเพื่อนในห้องใช่ไหม
ใช่
น้องทีมจับได้ Care Bear แม่น้องโน้ตเขาก็เลยซื้อมาเปลี่ยนให้
ที่ได้ผ้าห่ม
ได้ผ้าห่มด้วยเหรออามามาแกะให้เพื่อนๆดูซิแล้วเราจะได้จะได้เอาวิดีโอไปให้โน้ตดูว่าทีมธามชอบหรือเปล่า
ใช่ อันนั้นเน่า นี่ โอ้มีเทปนี่
แม่น้องโน้ตใจดีมากเลยนะ ให้มาสองคนเลย
แล้วแล้วแม่รู้ดูได้ไงว่าหาชอบสีฟ้า
นั่นน่ะสิ อ่าค่อยๆเดินอย่าวิ่งถือกันไกลอยู่ อ่ะน้องทีมนั่งดูสิลูก
ห้ามถือกรรไกรคนเดียว
อ่ามาดูครับ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง
พ่อยังแกะ
โอ้โหพ่อเห็นมีตุ๊กตาทหารเยอะเลยอ่ะ
มันเทป
เดี๋ยวดูซิว่าอ๋อ
ทำแกะตรงนี้แหละ
อันนี้เหมาะกับเด็กอายุสามขวบขึ้นไปนะครับ
แล้วถึงเล่นได้ไหมอ่ะ
ทีม ได้ครับเพราะทีมธามหกขวบจะเจ็ดขวบแล้ว
แล้วเขาให้กี่ขวบเพื่อนล่ะ
อะไรครับ
แล้วเขากี่ขวบเล่น
สามขวบขึ้นไป
ชาวขวบขึ้นไปกี่ขวบก็คือสี่ขวบ
ใช่ ตั้งแต่สี่ขวบขึ้นไปเล่นได้
นี่นี่
ได้เดี๋ยวดูสิ โอ้โห นี่มันอาวุธสงคราม
โอ้พี่ได้พี่ได้พี่ได้
แต่ว่าห้ามห้ามยิงใส่ตัวกันนะฮะ
โอ้
ยิงใส่หน้ากัน
แล้วก็ห้ามอ่า
อ๋อมีปืนลูกลูกปืนโฟมนุ่มๆ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันถ้าใครรู้มาบอกด้วย เฮ้ยถุงอันตราย
อ๋อ นั่นคือเป้าหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช้
กระโดดร่มไง นี่ไงเอาเชือกมัด เชือกมัดกับทหาร แล้วก็กระโดดร่มเหมือนที่เราเคยทำอ่ะ
ได้ได้ได้เอาตัวไหนดีเลือกตัวไหน
เหมือนที่เราเคยทำไง
เลือกตัวไหนดีพ่อ
น้องทามลองดูซิว่าจะเอาแบบไหนดี
เออ เออตัวเท่ๆหน่อย <coughs> ตัวดำๆมีเท่ๆไหม อืมมาดูกันเลย มา มาดูกันเรื่องวิธีการทำกระโดดร่ม
เชือกมันจะยุ่งหรือเปล่าเนี่ย
พ่อมา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะช่วยทีมธาม มัดเชือกร่มก่อน
มันมีน็อตอะไรก็ไม่รู้ว่าน็อตอะ
โอเค
น็อตอะไรก็ไม่รู้
อ้าว
ถ้าทำไมไม่ยิงแบบเนี้ย เนี่ย ถ้านี่คือที่ใส่แว่นบี ถ้ารู้ ต้องเยอะกว่านี้อย่าเพิ่ง
โอ้ยมันจะมาโดนพ่อละสิอย่างนี้
ถ้าอย่าเพิ่ง พ่อช่วยด้วยทหารมันยิงตูดกัน
ต้องยิงตัวที่มันยิงตูด
มาก อย่าเพิ่ง ตั้งก่อนสิ
เอาไปตั้งตรงหน้าประตูสิลูก ตั้งตรงนู้นนู่นหน้าประตูตรงนู้น
ยิงใส่ตูดได้ไหม ไม่ไม่เจ็บ ยิงใส่ตูด พ่อสั่ง ถ้ามันไม่พอแล้ว
แล้วลูกปืนที่เรามีอันเดิมอะอยู่ไหนอะ
อ๋อลองใส่อันนี้ดีกว่า
มันหาย
อันนั้นมันจะเจ็บหรือเปล่าลูก
จริงๆใส่นอกบ้าน ลองหนึ่งเม็ดก่อน ถ้าว่าใส่กระป๋องก่อนดีกว่าเผื่อมันเอามา
นี่ไงเทใส่กล่องตรงนี้ไว้ที่ลูกตรงนี้ไงของตัวเองเนี่ย
เฮ้ยนั้นก็ใส่ได้เหรอ
อ่ะโอเค
โอ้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 
เราก็จะจบการรีวิวแค่นี้นะครับ อันนี้เราไม่รู้ว่าแม่น้องโน้ตซื้อมาให้กล่องเท่าไหร่ แต่ว่า
โอ้โหทีม
ดูแล้วก็ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ครับ
เข้าตัวทีม
อ่ะมาขอบคุณครับน้องโน้ตหน่อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอ้ยไม่ใช่ ขอบคุณครับแม่น้องโน้ตอ่ะขอบคุณครับ
ครับ
ไปเลยโนด
ครับ แล้วก็ bye bye อย่าทีมธามจะเล่นของเล่นก่อนนะครับ bye bye ครับ อ่ะ bye bye
บ๊ายบาย